ปลาเนื้ออ่อน ทอดราดพริกชูชี ต้มจืด ยำสามเผ็ด ที่เดอะริเวอร์อโยธยา
แต่มันก็ดีนะมัน
25
มันดีเพราะว่าเราไม่ต้องพูดอะไรมันจัดการ
25 กุมภาพันธ์
ที่ว่ามันก็ดีเพราะ
2563มากินข้าวก่อนไปดูลิเกอดิเทพฟ้ารุ่งที่วัดคูสลอด อำเภอลาดหลวง นี่อยู่อยุธยาอยู่นะ
เออ
สองมาสอง
เหมือนครั้งเนี้ย
นักร้องมาแล้ว
ขอหัวหน้า ร่วมพูดมา
นะ เป็นหน้าหน้ามั้ง บัวชมจันทร์นครนายก 2 กุมภาพันธ์ 2563มากินข้าว ก่อนไปดูลิเกอดิเทพฟ้ารุ่ง ที่วัดกระดานอำเภอบ้านนา แสงสลัวสลัว มีดนตรีด้วยนะ บัวชมจันทร์ บรรยากาศใช้ได้เลย สินค้า3-4 โต๊ะ ผมอิ่มแล้ว คนอื่นยังไม่อิ่ม มากินกัน3 คน 10 เมษายน 2568
น้องเคยทำสีผมใหม่ปะ